เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นได้ไงอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
แอมมึงดูแอมมึงดู
มึง stream ดิ
เฮ้ยเนียนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองนั่งสิ
ดูโคตรเกรียน
เฮ้ย
โอ้
ไง
สุดสุดเล็งปืนได้ด้วย
ด้านขวาใช่ไหม หรืออะไรตรงไหน
กดอีเวนต์กดตรงอีเวนต์นะครับแล้วก็กดข้างบนกดตรงชื่อ
มันมันต้องมีสองคนเหรอพี่คนขึ้นไปครับ
กดอีเวนต์แล้วกดตรงชื่อครับผมแล้วก็
อ๋อ
ไหนวะ Mountain ส้นตีนอะไรนะ เนี่ย Mountain Gas เนี่ย
อีก
Deathmatch Mountain Gas เจอไหมครับพี่เล็ก
เอ เค เอ็น เกมแม่งโคตรสวย
พี่เดธแมท อันนี้เขาเป็น deathmatch อันนี้ใช่ปะที่พี่อยู่นั่งอยู่เนี่ย ซี หนึ่ง
อันไหนเอ่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สมัครสมัครลงชื่อไปแล้วใช่ไหมครับ
ยังเลย
เยอะจังว่าพีแถวนี้
เนี่ยครับพี่เล็กเดี๋ยวพี่
ในพี่ลอง
stream ให้ดู
ในพี่ลองสมัครยังโอเค
อืมเดี๋ยวนี้แม่ง
ไม่
fame point กันพันแปดอะไอ้พี่
เนี่ยครับ กด กดเลือกกันเนี่ยครับกดเลือกแล้วก็อันเนี้ย Mountain Gas
โอเคครับ
โอ้จะเอาไปทำให้ตัวเองเลยเนี่ย
ไม่มี skill ยิงปืนเลยไปปั๊มพอดีเลย
พันแปด
แม่งมีมีเยอะแม่งก็ลดเยอะด้วยเว้ยเวลาคนยิงได้อะ
ร้อยแปดสิบสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
อืม
โคตรฉ่ำอะเกิดได้อีกสองทีอะ
ยิงยิงใครก็ฟิน
ไม่ไหวละไม่ไหวละมันเสียงอะไรมันเสียงอะไรข้างบ้านเนี่ยฮะ ฮะ
อย่างพี่เปาไง
สักดอกแล้วต้องสักดอกแล้วนี่มานี่เลย
ซึ่งแก๊สที่เป็นด่านหิมะเนี่ยเหรอน้องพี่ ซี หนึ่ง
ใช่ครับใช่แล้วครับ อันนั้นแหละครับง่ายสุดแล้วมองกันง่ายสุดแล้ว
พี่อยู่ไหนพี่
อยู่เมืองเหล็กพี่ แอบมาฟาร์มคนเดียวแล้วพี่ฟาร์มชิวเอ้ยโอ้เนี่ยกำลังจะบอกฟาร์มชิวๆ เอ็ม แปดสิบสอง เลยเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่พี่
ไอสัตว์กูไม่นอนละกูไม่
เฮ้ยฟัง
พี่เปายิงเหรอพี่
ความชิวๆดีกว่าวันนี้
<laughs> เมื่อกี้พี่เปาได้ยิงป่ะพี่
จริงๆยิงขู่ไง
ยิงด้วยอ๋อนี่ไงพี่เอ็มแปดสิบสอง
ไม่คือปืนอะไร
ก็ เอ็ม แปดสิบสอง ไง
ไม่เกกได้หรือว่าอะไร
กูกูได้
พี่ได้พี่ได้
แต่ว่า เอ็ม แปดสอง เมื่อกี้กูยิงได้ยินไหม
ไม่รู้อ่ะได้ยินเหมือนได้ยินเสียงคนยิงอ่ะ
ไม่ มี
หรอกูกูถอดจุกยิงเลยอะ
ไม่รู้ว่ะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังไอ้เนี่ยกำลังพูดว่าชิวๆอยู่
เอ้ยกูไม่นอนแล้วกูไปบังเกอร์ต่อดีกว่า
ไม่เสียง เอ็ม แปดสอง มันพี่มีปัญหาแล้วแหละพี่ได้ยินเสียงปืนดังเท่ากันเก็บเสียงถอดเก็บเสียงไม่ดังเท่ากันหมดเลย
<laughs>
อ่าระยะพี่เล็ก
อืม
ระยะไม่ใช่ระยะยิงนะครับระยะระยะของเสียงนะครับมันจะแคบลงมา
เหมือนของพี่อ่ะมันมันที่พี่ได้ยินคือมันไม่ใช่ดีนะพี่พี่ได้ยินเป็นเสียงเบาอ่ะ ตอนให้เก็บเสียงยิงพี่ก็ได้ยินเสียงเบา
อ๋อ
คือเสียงเท่ากันหมดอ่ะยิงตรงไหนพี่ก็ได้ยินเท่ากันหมดอ่ะ
ไม่ไหว
งง
พี่เปาอยู่ตรงไหนนะพี่พี่เปาอยู่ข้างล่างเหรอ
เนี่ยแต่ออฟ มา ไก่
ใช่
ไม่อยากได้ เอ็ม แปดสอง เอาไปแลกแม็กได้ไหมสิบแม็ก
อืม
เฮ้ยกูได้เยอะกว่านั้นปะ
แม็กกับกระสุนนะเอา
นั่นไงพี่ ยังไงกูแม็กมันหายากกว่าปืนมันอีก เอ็ม แปดสอง
เออเชี่ยแม่งเริ่มเกลื่อนแล้ววะแม่งตอนแรกดีใจนะเว้ย
แล้วเราถอดแม็กออกไม่ได้เหรอพี่
มันไม่มีแม็กมาให้ครับ
คือเริ่มมาเป็นปืนเปล่าเลยพี่กระสุนก็ไม่มีสักนัดครับ
เอาเหรอ
ปืนปืนปืนทุกกระบอกที่เก็บได้เป็นปืนเปล่าหมดเลยครับ
เอาแล้วแม็กแม็กก็ว่าหาดอกเอาเงี้ยนะ
ใช่แล้วครับแม็กกระสุนหาเอง
ใช่ครับ
เนี่ยมันเลยทำให้ดีติด
เฮ้ย
เกมนี้
มันเก่งยังวะโดดข้ามกำแพงเลยผีนะเว้ยไม่ใช่พระจะมากระโดดข้ามกำแพง
โอ้ย
ไอ้สัส
<laughs>
แล้ว
อาตมาขอบิณฑบาตไว้แต่โยม
อืม
<laughs>
พระกระโดดกำแพง
ไม่ใช่ผีไม่มีเลยว่ะ ไม่มีผีลงไปหาพี่เปาหมดเลยนะเนี่ย
โอ้โห
มาแล้วมั้งเนี่ย มาสักร้อยตัวดีมาเอา
โอ้ย เบาๆนะพี่
ชิวๆอ่ะบอกเลย
เออฟาร์มชิวๆยิงชิว
เสียงระเบิดดังบรึมบรึมบรึม
อืม
ๆโดนระเบิดชิวๆ
กี่รอบกี่รอบ
<laughs> Get up get up
อืม ต้องให้กุลพูดหนึ่ง เหมือนเลย
เออตัวนี้
เรียกว่าปืน
ชอบ
โอ้ยได้ยินแต่เสียงปืนไม่เห็นตัวพี่เปาเลยว่ะ
คามูแฟกระดับล้าน
เฮ้ย
อุ้ยเนี่ยได้ยินแต่เสียงปืนเนี่ยโอ้ไม่ใช่พี่เปาแล้วมั้งเจอต้อง
นี่มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ยิงแล้วเนี่ย <laughs>
โอ้ยปืน
พี่เปายังเก็บเสียงใช่ไหมพี่
ใช่
พี่เก็บเสร็จแล้วน้องพี่ก็ได้ยินมาไกลใช่ไหมเก็บเสียงอะ
ปืนนี้
เอ่อตอนนี้อยู่ใกล้อยู่ครับใกล้พี่เปามากเลย
สู้ธนูไม่ได้หรอ
พี่วิ่งได้ยินเสียง
ใช่ซื้อไม่ได้ว่ะไม่ไม่ได้เกมนี้ อุปกรณ์เขาแน่น พี่เปายิงจากตรงไหนวะเนี่ย
ไม่มีผม คามูแฟกระดับล้าน
พี่เปาพี่เปาแฮกแล้วจริงเป็นแอดมินน่ะแหละ
เฮ้ยเนียนมาเล่น
หายตัวมายิงเออเนียนมาหาเล่น พี่เปาเอาเพื่อนไหมพี่เอาแฟนคลับปะ
มาลากมาเลย
เฮ้ยท้าทายว่ะรู้ไงว่ากูยังไงกูก็ลากไปถึงแกกูตายก่อน
เออ
อืม เฮ้ย กระสุนมายันนี่เลยเหรอวะ
แต่รู้ไปไกลเนี่ยพี่
โอ้โห เนี่ยเก็บดอกธนูมาให้เนี่ยคาร์บอนเนี่ยไม่เห็นมีใครใช้เลยพี่
นี่มัน โอ้ยโอ้ยพี่เปายิงผมมาพี่
โดนเหรอ
อู้โดนพี่ตกใจหมดเลย
<laughs> มันปืนโพกยิงไกลขนาดนี้ไง
ซึบ เลือดไหลเลยพี่โอ้โห เลือดลดตั้งสองนะ
เก้ามมเนาะ ยิงเนี่ยสักระยะ พันเมตรได้มั้งเนี่ย
แต่ยิงไกลโคตรไกลเลยพี่เดี๋ยวผมยิงบ้างพี่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาจุดห้าศูนย์ยิง
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เกมนี้ Desert ยิงคนไม่ตายนะครับพี่เล็ก
โอเค
หลู่เรื่องอ่ะ
ยิงให้ตายยังไงก็ไม่ตายอ่ะ
จริงอ่ะ
สรุปตายหรือไม่ตายเนี่ย
จริงๆ <laughs> ไม่ตายแบบยิงอ่ะสองสองแม็กอ่ะเข้าตัวทุกนัดอ่ะไม่ตายอ่ะ
<laughs> พี่
รีเสิร์ชจุดสองสองเนี่ย
พี่
อุ้ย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 ว้าวไอ้เหี้ยอุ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 ้ยเหี้ยเกือบไอ้สัตว์ ไปแล้วไปแล้ว
โคตรเยอะ
เราจะทำตามสัญญา <laughs> เอาดีเอาดีผมสะพายบาเลตแต่แต่วิ่งป่ออะครับ
สักพักมีร่วงเอา
โอ้ยมาแล้วเวลาอู้
<laughs>
เฮ้ยกลัวโดนหัวพี่เองวะ
นี่ผมวิ่งมาหาเทพเปาผมไม่ตายหรอกนี่ปีนโอ้ยสัตว์ตบตูดกู พันพายืนพันผ้าโชว์อ่ะโอ้โห เฮ้ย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 ไอ้เชี่ยมันต่อหัวเพื่อนมา
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้โคตรเหี้ย
มันขึ้นได้ด้วยนะ
มันต่อมันต่อิหัวเพื่อนขึ้นมาตบกูไอ้สัตว์
เก น ไอ้เชี่ยแม่งผีมันโดดสูงนะมึง
ววซีไอ้เหี้ย
แมงบูด แมงบูด
ไอ้เหี้ยแม่ง
หัวทับกันนะนะ
แม่งบูเออมันกระโดดเหยียบหัวมาตบกูเมื่อกี้กูกำลังพันผ้าอยู่หลุดเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอยเพิ่งยิงนะพี่ นี่มันเจอปืนใหญ่หน่อยเป็นไงหิวน้ำเหรอ
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างหลังตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs>
โดนแคนเซิลเยี่ยวอีกไงพี่
เอาไอ้พวกนั้นมันเกิดใหม่เหรอวะนึกว่าลากมาหมดแล้ว
มันมันวิ่งมาไม่ทันพี่
โอ้ยเยอะจริง
พี่ไปลากมาใหม่ดิ
ใจเย็นพี่แปดสิบแล้ว โอ้เนี่ยถ้าผมไม่โดนพี่ยิงนี่โอ้โห ผมเลือดไม่ลดด้วยนะเนี่ยนี่พี่ยิงหมดเลยเนี่ย
โอ้โห เก้ามม ลด น่าจะไม่ลดด้วยซ้ำมั้ง
เจ็บอยู่นะพี่ เมื่อกี้ลดไปแปดสิบอะพี่พี่ยิงอะนัดเดียวอะผมแบบ
พูดเป็นเล่น
ล้มอะ เมื่อกี้ล้มอะเมื่อกี้ผมลุกมาแล้วผมลุกเร็วเฉย
อืม ไม่ ไม่ต้องมีบาเลตแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยผมแย่งเก็บแบบผมเจอปุ๊บผมยิงพี่แล้วผมก็เก็บวิ่งกลับบ้าน
โอ้โห
เอาไปใส่กล่องล็อกไพรเวทแล้วผมก็วิ่งมาชูพี่
โอ้โห ไม่น่าทันอะ
<laughs> จะผุนเยอะมาดิโอ้โหพี่เอามาเยอะน้อง พูดเล่นกูพูดเล่นไอ้เหี้ยเหลือแม็กเดียว โอ้ ก็แบบ
เดี๋ยวมาแป๊บ
แบบ โด่งโด่งดังอะแฟนคลับเยอะลูกเด็กเล็กแดง
เสียงอย่างลั่นเลยวะปรับปรับปรับ
เหมือนมันเสียงมันตอนตัวละครท้องเสียอะพี่แล้วมันขี้อะ
อืม
ไอ้เหี้ย
แปรแปรแปร
เสียงแม่งหลอนหูกูเลยอะ
โอ้โห โคตรเหี้ย ไม่มีเยอะมากเลยว่ะ
ชื่อตู้เสื้อผ้าเราแตกครับว่ะแม่งโคตรเยอะเลยเสื้อผ้าเยอะไป
เดี๋ยวกูพา เดี๋ยวกูพาซอมบี้ระเบิดไปหาพี่เปาดีกว่า
เลย
มึงลองลากกลับบ้านดิ
เออ ถึงไหม
เอามาหาโชกุน
มันจะตายก่อนนะ
โชกุน
ไอ้ฮาจริงไอ้เกียที่ลากนักผีใส่นะ อย่างเหี้ยระเบิดระเบิดยังอยู่อยู่เลยเนี่ยระเบิด ไม่กับระเบิด
โอ้ยเยอะ โอ้โหไอ้สัสเอ้ยกูแม่งแคนซีโฟว่ะ
ไม่ไม่ไม่ อยากแก้มือเด้อยากแก้มือเด
เออไอ้เหี้ยแม่งแพ็คแม่งมึงเข้าใจไหมว่าถ้าได้นั้นมาแม่งกูแปะบ้านเหี้ยนั้นกูยิงเข้าไปกาดเลยอะเอาตั้งแต่หนึ่งทุ่มอะเอา
้ กูบอกเลยว่า
หกโมงห้าเก้ากูแม่งแปะเลยอะ
กูบอกเลยว่ากูประกาศระดมพลอ่ะ
เหี้ย
ใครเคยโดนวัฟเฟิล
อาร์ม อาร์ม
เอ็น จี เอ็กซ์ ยิง
อาร์มปุ๊บแล้วรอเข้าเลย
สุดบอกเลยเดี๋ยว โอ้ยไอ้เหี้ย ตกใจ
เจอไฟแช็กเนี่ยนะ เฮ้ย ไม่โดนหรอก
<laughs> อ่า เฮ้ย
<laughs>
อยากเลย ที่ก๊อกแล้วเออ เยอะ
เอาธนูเจาะหัวตัวใส่เกาะ สองนัดตายไหมแต่เก้ามมอย่างต่ำก็สามอะ
เฮ้ยสองพี่ผมยิงแสกหน้าสองนัดหน้ามัน
เนาะ
สอง
มันยิงเยอะยังวะยิงไม่โดนนะเนี่ย
ถึก
แต่ตอนเนี้ยปืนที่กูหาไม่ค่อยเจอคือนี่ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เออ เหี้ยแต่ถึงเจอมึงมึงก็ไม่ได้ใช้อะ
ไม่ค่อยเจอ ถึงเจอกูก็ไม่เก็บ ถึงเจอกูก็ไม่เก็บ
เออ
เฮ้ยเก็บน้อย
กูเจอในไอ้บังเกอร์เยอะมากเลยเว้ยเซียน
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทอง
เฮ้ย อยากได้พี่
สลัก
เปิดกาชา
สลักด้วย
จริงๆอ่ะแม่งควรจะเอาไอ้นี่นี่สนับมือ
แม่ตาย นี่
สนับมือเปิดกาชานี่จริง work บ้านพวกกูได้กาชาแบบเจ๊งอ่ะเซิร์ฟเจ๊งอ่ะ
อี
อืมเหมือนมันมาเรื่อยๆว่ะไอ้ผีเนี่ย
เยอะมากเลย
ไม่ใช่แม่งบ่อน้ำเราแม่งมันไม่รีเจนเลยวะ
ต้องไปตักน้ำมาใส่วะ
เออ น้ำแม่งไหลช้าไหม น้ำแม่งไหลมาตั้งแต่ทะเลแซดสามเปล่าวะ
ไม่รู้
สร้างอีกสักบ่ออุ้ยเกือบ
ไม่ได้พี่
เฉียวหัว
ทุบสร้างใหม่
สร้างอีกบ่อเลยเพิ่มอีกบ่อ ดีกว่า
มันไม่น่าได้นะพี่ตอนแรกมันหมดเห็นพี่หอยแกทุบแม่งแล้วก็แกก็
เนาะ แล้วก็สร้าง
สร้างใหม่พี่ใช่ใช่ใช่
อืม
กินน้ำดุกันเกินไป
เนี่ยย่างพี่เปาฟาร์มก่อน
เฮ้ยปกติมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ เอ็ม แปดสอง
ไหน
เยอะ
<laughs> อยากเล่นอยากเล่น
เออแม่งเจอเยอะไปเลยสัตว์ กูจะเอาพันท้ายไปตบผีแล้วเนี่ย
<laughs> ยิงกูเลยไอ้มึงดูดิกูหยอกเล่นนิดเดียวเอง
ไปละเฮ้ยขึ้นต้นไม้ได้ด้วยเฮ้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 ย
ปีนได้ด้วยเหรอเฮ้ย เอ้า
อะไร
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ได้ไงวะพี่
เอ้ยของใหม่ว่ะ
เดี๋ยววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นได้ไงอะ
ฮะ
เฮ้ย
ไอ้มึงดูไอ้มึงดู
มึง stream ดิ
เฮ้ยเนียนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองนั่งสิ
ดูโคตรเกรียน
เฮ้ย
โอ้
ไหน
สุดสุดเล็งปืนได้ด้วย
ไหนวะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอเลย
ขึ้นได้ไงวะ เฮ้ย
เฮ้ยแอดมินปะเนี่ยจัดฉากนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แอดมินนะเนี่ย
เรียบร้อย
เฮ้ยขึ้นไปได้ยังไงวะ
ไม่ลงแล้วกลัวขึ้นไม่ได้อยู่นี่ทั้งวันเลย
<laughs> ดิสเลยพี่ <laughs> ผีระเบิดมาก็ไม่ถึงนะนี่
เอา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 ไหลไหล
เอ้ย อะไรครับน้องๆ แอดมินนั่นเนี่ย น่าจะขึ้นต้นใหญ่ได้ด้วยเนี่ย
โอ้โหใครจะเจอพี่เนี่ย
แล้วยืนอย่างนี้จะรู้ไหมวะปกติเราก็ไม่ได้มองต้นไม้กันอยู่แล้วนะ
ไม่มองพี่ใครจะมอง
โอ้ย
พี่ต้องเอาอากิลลี่ไปใส่อีกอะเอ้ยนี่ขาวอะ
เออ เข้าเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลงเลยขึ้นใหม่ได้ไหม
ขึ้นไงอะพี่
ไม่รู้อ่ะ
งง
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
แอดมินแล้วแอดมินแล้ว
อะไรเนี่ย
ขึ้นได้คนเดียวนี่แอดมิน
เฮ้ย มันน่าจะไม่ยังไม่มีใครรู้อ่ะพี่ลองดิ
ไม่ได้พี่ นี่ไงวะพี่
เนี่ยไม่ได้ละเอ้ยได้
เอ้า
เฮ้ย
อ๋อตรงนี้ได้เหรอ
เออ
อะไรวะ อะไรวะ
แอดมินเนี่ยแอดมินไง
เอ้ยเอ้ยของแท้ว่ะ
อ๋อได้นี่ไงอ๋อ เอ้ย
เฮ้ยเพิ่งรู้
เหี้ย
เฮ้ยมึงลองต้นต้นข้างนี้มึงมึงยืนแม่งสามคนเลย
ไอ้ยตัวนี้ขึ้นได้วะตัวนี้ขึ้นได้วะ
มันได้คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยไอ้สัน
เฮ้ยเฮ้ยกูได้ดีเดียวเยี่ยวงอกง
เฮ้ยเนียนอยู่นะพี่เอ้ย
ถอดกระเป๋าดิถอดถอดกระเป๋าดิ
นั่งลงอู้โคตรเนียนเลยเว้ย
ถอดกระเป๋าดิ ถอดกระเป๋าแล้วยืน ไม่หลุดหลุด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมองไม่เห็นเลยเว้ย ยิงเนียนเนี่ย
เหี้ยใครจะมาอยู่วะ
ไหนลองยิงดิจะโดนไหม
ได้พี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอเคล็ดลับใหม่แล้ว
เหี้ยอยากอยากขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ไหม
เจอเคล็ดลับใหม่แล้วครับท่านเป็นไงเลยครับ
เด้อ
นี่ไม่ได้
ปิงปองก็ปิงปองเถอะวะเจอเปาเข้าไปเป็นไงนะครับ
เดี๋ยว เออเออ
นี่เจอปิงเปาเข้าไปนี่
เออ
<laughs>
มันต้องไม่รู้แน่เลยวะ
ถ้านอนเงี้ยโคตรเหี้ย
โอ้ยเหี้ยมันทะลุ
<laughs>
เอาเหี้ยอะไรไปได้นอนได้
เฮ้ยถ้านั่งซุ่มยิงเนี่ยแม่งเรียบร้อยบอกเลย
หัวร้อนมีหัวร้อนนะบอกเลยเหี้ย
ไม่หาไม่เจออะพี่เผลอๆแม่งมาหมอบข้างๆเราด้วย
เออ
มาปั๊มยาน้อยเหี้ย
ยิงนะครับ ยิงได้ด้วยนะเนี่ย
ต้นต้นอื่นก็ได้ดิ
อู้ไอ้ย้ายดูโคตร
เนี่ยต้นขนาดนี้น่าจะได้หมดเลย
โล่งสัสๆอะอย่างเกรียนอ่ะ
อืม
นั่งไม่ต้องขยับเนี่ยโอ้โหถอดแบบถอดเกียร์เนาะใส่ใส่เท่าที่จำเป็นเนี่ยนะ
เอาแล้ว อะไรเราก็ เลยเดี๋ยวพี่
สุดสุด สนุกนะนี่เย็ดเคผู้ผู้ค้นพบ
โหสุดอะ
แสดงว่าต้นแบบนี้ขึ้นได้ทุกต้นปะ
ใช่ใช่
เออกลัวงั้นเหรอวะ
นี่เนี่ยเดี๋ยว ประมาณไหนวะ ต้นนี้ไหม
อุ้ยอันนั้นใหญ่ใหญ่ไปไหมนี่ไอไอพีตรงไอพีอะ
อันนี้ใหญ่ไปเหรอ
ไม่หรอใหญ่ใหญ่ไปปะใหญ่ไป
ตรงไอพีโอ้ยนี่ใหญ่ไป
นี่ก็ไม่ได้ใหญ่ไป เอาลองลองลองไม่ได้ไม่ได้
ใหญ่ไป หรือมันมีแค่นั้นวะ
นั่นดิพี่
เอ้ยไม่แน่พี่
นี่อ่ะต้นนี้อะไม่ได้ใหญ่
โอ้ไอสัตว์ <laughs> มึงจะเอาจากไหนมาขึ้น
ต้นไงนี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
เฮ้ยแล้วแล้วใช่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  ใช่ปะวะ
ไม่รู้อ่ะ
กูกูสูงไป
ไม่ใช่
มันได้แค่ตรงนั้นวะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรสูงเลยสัส
พี่เปานี่พี่
อ๋อพี่มันได้ทุกต้นได้ทุกต้นเลย
ขนาดนั้นใช่ไหมต้นที่เป็นขนาดนั้น
ใช่พี่ต้นอะไร
ใช่ใช่ต้นต้นประมาณนั้นพี่ เอาเชี่ยแล้วหอคอยเป็นระยะระยะ
บอกเลยมีหลอนนะไอ้เหี้ย
กูแม่งต้องมองต้นไม้เพิ่มอีกแล้วไอ้เหี้ย
มีผวานี่ต้นนู้นต้นนู้นก็ได้นะพี่นะแน่
ได้ได้ได้อุ้ยเหี้ยแม่งเป็นระยะเรื่อยๆเลยว่ะ
ๆไม่ไหวแล้วเล่นอย่างดังเกิน ไม่ใช่ต้นนี้พี่ต้นนี้
ไม่ได้สิ ไม่ได้นี่ตัดเลยนะเนี่ย
มันต้องหามุมปะ
ไม่มึงลองไปยืนเออพี่ซ้ายอีกซ้ายอีกต้อง
แต่มัน
นี่ว่านี่ว่าเออ
เดินไปหน้าด้วยป่าวะ
ไม่ใช่หรอแสดงว่าได้บางต้นมั้ง
มันใหญ่ไปเปล่าน่าจะใหญ่ไปใหญ่ไปพี่
เออ เออกูอยากไป
เดี๋ยวไปไม่
ใหญ่ไป แล้วต้นนี้ได้ไหมวะ
โอ้โหพี่
ไอ้ต้นนิ้วอ่ะ
ขึ้นได้พี่ลงไง
<laughs>
นี่ต้นต้นข้างหน้าน่าจะได้นี่
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้ก็ต่อรถดิ
เอ็มแปดสอง
หึ
เอ็ม
ใช่เปล่า
แปดสองไม่มีว่ะ
อ๋อไม่มี
อืม
แรงหมดเพราะว่ารอแรงเหมือนกัน
เออมันอาจจะโดดไม่สูง
นี่คือ
ไม่ใช่
โอ้โหไอพีลาดอยู่แม่งขึ้นว่า
การการซุ่มแบบใหม่
playing SCUM เก้าชั่วโมง
โคตรสุดไอ้สัส อันนี้คือไม่ใช่เปิดเกมทิ้งไว้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยคือเอาง่ายๆกูอยู่กับเกมนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้อะ
จริง
การ์ดจอกูไม่ไม่ไม่ได้นี้แหละมันมันทำงานตลอดเวลาเป็นเซเว่นเลยอะ
อุ้ยมันเป็นทาสเรา
เออ
สีอะไรวะลืมดู สีเดิมเลยเหี้ยสีธรรมดาอยากได้สีขาวอ่ะ
เคล็ดเคล็ดลับที่คุณ
คืออะไรวะ
เล็ด
อาจยังไม่รู้นี่เป็นไง
โอเค
เฮ้ยกูหิวข้าว
เฮ้ย
กูไม่นอนเลยได้ไหมวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ใครยิงพี่พี่ยิงเหรอ
ไม่ เอา
อ้าว
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรยังไง แน่แน่
เจ็ดคนเท่าเดิมพี่
ความแบบชิวๆครับ สักพักโป้งเข้าหัว
โอ้ย พวก หน่วยฟาร์มตอนเช้ามาเดี๋ยวพี่ของพวกมัน
นู่นแหละช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนู่นแหละกว่าจะตื่นกัน
แม่งตื่นสายว่า โอ้เรามีกระทงสามกระทงเนี่ยไอพี่
นี่
สับปะรดสาม
อะไรวะ ที่ไหน
เราเนี่ยพวกเราเนี่ย
คือยังไงวะ
เคมอสองน้อยหน่าสอง
อันนี้คือของมึงคนเดียวใช่ไหม
ไอ เออ
<laughs>
อะไรวะห
กูว่าได้อีกรอบนะเดี๋ยว
ัวเราะแบบนี้หมายความว่าไง
อาทิตย์หน้ากูจะเอาให้โบเลย
เดี๋ยวกูเป็น กูแม่งไม่อยากเข้าไปวางระเบิดแล้วเฮียขี้เกียจวาง
เข้าไม่ถึงไงเดี๋ยวแม่งต้องอันนี้เดี๋ยวกูเองกูเองกูเอง
ไม่รอบรอบรอบหน้าวันเลทอะเราตอนเห็นตอนแรกไม่ต้องยิง
เดี๋ยว
ค่อยยิงตอนแหก แหกแล้วค่อยยิงมันเพราะว่าพอแบบเราเห็นแล้วเรายิงใช่ไหมมันก็จะระวังตัวไงทีนี้
ต้องแอบเข้าไปอ่ะ
ใช่พี่ต้องแอบเข้าไปก่อนตอนแรก
อ้าวเจอคนเหรอน้องพี่
เอาเปล่าเปล่าครับผมหมายถึงอาทิตย์หน้าครับผม
อ๋อ
หน้าเวลาไปเลทมันจะระระเบิดแม่งให้แหกให้หมดเลย เอาแบบนี้ไหมไอ้สักสักสามรูไหม
เออ ไม่คือกูอยากได้ตั้งแต่หัวค่ำอ่ะกูว่าน่าจะเป็นเวลาเดียวที่เรา perfect อะ
ที่มันไม่แหลกอะ
เอาที่นั่นไปด้วยเอาให้นั่นเอาให้อะไรนะ พวกไดนาไมต์อ่ะมันไปยิงขู่ไว้ก่อนเว้ยแล้วเราก็หน่วยเดทรอยเยอร์
เอเดนไมต์เหรอ ไม่อาอาทิตย์หน้ามันจะไปอีกอีกอีนี่จะไปบ้านใหญ่มันจะไปบ้านใหญ่มั้งบ้านอีหมวย
จะ raid เหรอ
<laughs> มันจะไปเลยบ้านอีหมวย
เออเราวันนี้เราน่าจะเอาหน้าเนาะเราจะจะไปช่วยมัน
เอา
แต่
วัน
หน้าดิ
ช่างแม่งเถอะ
นี้เรา
เฮียเอาหน้าเพื่อน
กูว่าเอาอันนี้มันกว่า
เอาหน้าเพื่อนมันไอสัตว์
อันนี้มีพันธมิตรแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ่อเรียกได้ว่าขาจรดีกว่าครับ
อ๋อหาจร
เออ
เห็นมันมาเลดกันพี่เลยวิ่งไปช่วย
ก็ ผมยิงพวกมันตายเป็นสองคนนะพี่ <laughs> ผมไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงเราตายไปสาม
กระเพกหนึ่ง
เออแต่มันยิงกันตายเยอะนะเว้ยไอ้
เออ
ยิงพี่ยิงพี่เปาสองรอบใช่ไหมพี่
ไอเอ็กเหรอ
ยิงผมยิงผมกี่รอบอะรอบหนึ่ง
เออ
ไอ้ที่นั้นมันก็สุดไปบาบาเลตแบบ
ยิงหนึ่งไอ้กุลยิง
พี่หอยหนึ่ง
เผาขน
ไอ้เชี่ยกุลไอ้เชี่ยกุลมันไม่ได้ยินเสียงเลยไอ้สัตว์
ที่มันหมอบอยู่แม่งกูเห็นพ่อชี้หัวมันอะจุบ
สามเมตรบาเลตสามเมตร
แตก <laughs>
<laughs>
พ่อชี้หัวมันอะพี่เออ
ใช่พี่ ในคิวฟีดอะบาเลตสามเมตรแต่ยิงไอ้กุล
มันมันไม่เล็งกล้องด้วยพี่มันกด วี เอาอะพี่แล้วมันยิงยิงใส่เลยอะ
ความยาวประมาณสามเมตร
ก็จ่อน่าจะจ่อหัวพอดีอ่ะอ่ะ
กูดู
นั่นเลยพี่
โจ้ดิพี่
นัดแรกไม่เป็นไร
ท่ออย่างยาว
เป็นท่อเลย
ไม่อย่างเฮา
ท่อเป็นกิโลพี่
วิ่งวิ่งมา
พวกมันไม่ได้โดนยิงหรอกมันโดนไอ้นี่โดนเก็บเสียงฟาดหัวตายเหี้ย
<laughs>
แม่งตอนตอนเล็งปืนอะนะ
เออเหี้ย
สแคตท้ายทอยอะนะ
เชี่ยอื้อ
อ๋ออันนี้ไงมันมันไอ้นี่มันยิงมาร้อนๆใช่ไหมล่ะมันเอาปืนจ่อไงอย่างงี้ตายเลยทีนี้
จี้คอ
ท่อดันหัว
ใช่ อืม
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวรอบหน้ากูเอา Barrett ใส่ holo ไปยิงเลย
ไปไหน
เอาแบบ
นี่
เอาแบบ Barrett ระยะ
ถอด standard เลย
เอาบ้างวะเอาบาเลตไปยิงด้วย
ไปอัพไซด์
รอบหน้า
ปาด้วยแม็กเลยก็กี่โลนี่แม็กหนึ่งโลนี่
มาพี่ วิ่งฟาดอะกูฟาดเอาอะเออ
แม็กสองโลนี่โอ้โหโคตรหนัก
เยอะไปแล้วว่ะ
อีรอบหน้าบาเลต
เออรอบหน้ามาเลย
ไม่เอาแล้วเอส วี ดี แม่งโจรใต้เกินไปว่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องประหยัดแล้วไอ้เนี่ยกระจอกเกินเอสวีดีไม่ใช่เอสวีดีคากูไงสัตว์
<laughs> แต่มันยิงแต่มันยิงมันนะมึง เอส วี ดี ยี่สิบลูกอะมันตอกเรื่อยๆเลยอะ
มันดีแหละมันเป็น ดี เอ็ม อาร์ ไงมันยิงมันยิงย้ำได้ไอ้เหี้ยของกูเป็นโบยเอ้ยมันเป็น
เออดีมา
action ไง
ขออะไรโอ้โห action ดิแล้ว action มันควรจะแรงเท่า Barrett เนาะ
มันเป็นโบ action โอ้ยไอ้เหี้ยโบ action ไม่อย่างเบา
action แม่งไม่แรง เอ็ม วัน ดิเอา เอ็ม วัน พี่แกไปอะลั่นอะ
เฮ้ย
เอ็มวันไม่มีคลิป
เอ็มวัน ไม่มีอะไรนะพี่
โคตรดัง
ไม่มีคลิป มันเรียกอะไรวะ
ไม่มีคลิปอะไรเร็วเหรอพี่รางเหรอ
ไม่ไม่เป็น
เออ
ครับ
คลิปใส่กระสุนอะ
อ๋อใช่พี่คลิปมันเหรอพี่
ไม่ใช่คลิปโป้นะ
แสก เฮ้ยพี่นี่ก็วกวนอยู่แต่เรื่องนี้นะพี่
อืม
แม่มันยิงเป็น chamber feed ไงพี่คิดซะว่าเล่นคิดซะว่าเล่นคายิงทีละนัด
ใช่
แล้วก็ไปเล่นคาไม่ดีกว่าวะ
ค่าค่ายังดีกว่าเลยถ้า เอ็ม วัน ไม่มีคลิปอะ
อืมแต่มันดีตรงมันซ้ำได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่
เนี่ย
โอ้ยกระสุนเก้ามมล้นว่ะ เยอะโพดละ
เอาเอาไปยิงผีดีกว่า
เอาไว้ยิงพี่เปาหน่อยพี่
ย่าไม่ได้
เฮ้ย <laughs>
ยิงผมไม่เข้าหรอกแค่นั้นนะ
เฮ้ยแค่นี้นะพี่เหมือนแมงหวี่บินชนนะ
โอ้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 
เฮ้ย
บ้านนะพี่ผมดิสหนีกันละไปแล้ว
โดนเลดโดนเลด
ไปแล้วครับสวัสดีครับพี่ปอสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
เรียกเลยครับ
อีกครับผม
เจอกันพี่เจอกัน อ้อยโชกุนมันยังเพสเพสกรรมอยู่เลยอะ
นี่ครับ มันเปิดค้างไว้ไง
บางทีแบบหลุดไปแล้วมันยังไงนี่อยู่ อยู่หน้าหน้าไอเนี่ย หน้าล็อบบี้อ่ะ
หน้า อืม
มาอีก
เมนู
ช้างน้อยอะนะพี่
อืมจังน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่มาปลุกแม่มาเจอพอดีเลย
เออแม่มันก็เจอเจอ
<laughs>
ก็อย่างฮาเนี่ย
อยากเห็นตอนแม่ไม่งเลยวะ
แม่มันขำอ่ะขำว่ะไอ้เนี่ยหาจริงแค่คิดกูก็หาแล้วเนี่ยแม่มันเดินมาเจอ
นี่ตั้งแต่ซื้อมากูแม่ง สองสามสี่ชั่วโมงเลยว่ะตอนนี้
มึงที่มึงมาเล่น
เอ้ยไม่ใช่สองสองเจ็ดแปดแล้วโอ้
ที่มึงมาเล่นก่อนกูไงไอ้ช่วงที่กูยังไม่ได้เล่นอะ
กี่วันนะสิบวัน
ซึ่งมันลอง ก็คือเล่นเล่นวันละเนี่ยเล่นวันละยี่สิบชั่วโมง
<laughs>